กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตา BG นะฮะกระชายขาวตา
ครับ
BG นะฮะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ที่เราเสริมขึ้นมานะฮะ
ครับ
และก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมไวรัสด้วย นอกจากนี้ยังใส่สารสกัดจากมะขามป้อม เราทราบกันดีว่ามะขามป้อมมีวิตามินซีที่สูงมากบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ
อืม
ดูดซึมได้ 100%ไม่ทิ้งสารตกค้าง พูดมาขนาดนี้หลายคนก็ต้องตีว่าพี่เต๋าขายราคาเนี่ยประมาณ 1,000 2,000 แน่เลยขอโทษค่ะ
เออ เป็นยังไง
กระปุกหนึ่งยังไม่ถึง300ค่ะ
คือถูกมากเลยนะครับโปรโมชั่นวันนี้1กระปุกราคา290 บาทนะครับแต่ถ้าคุณซื้อเนี่ยโปรโมชั่นเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยเนี่ยนะฮะซื้อ5กระปุกนะฮะลดให้เหลือแค่
ค่ะ
1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับหารแล้วเหลือกระปุกแค่200 บาทเท่านั้นนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วตอนนี้ครับ 0957184624 0957184624 นะครับหรือที่ LINE แอดนะฮะสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อเลยค่ะ
แฟนคลับลิซ่าBlackpinkไม่พอใจครับทำไมต้องเปรียบเทียบกับลูกหนังศีตลาด้วยเขาไม่พอใจแล้วเพราะว่ามีคนพูดถึงเยอะมากเลยยังคงเป็นดราม่า
นะคะ ฉันก็ยังงงว่าเอาลิซ่าไปเปรียบเทียบกับลูกหนังศีตลาได้ยังไงในเมื่อลิซ่าเขาเลยคำว่าศิลปินเดบิวต์ไปนานชาติกว่าแล้วเขาเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์แล้ว
ครับ
แล้วไงอ่ะ
ก็ยังคงเป็นดราม่าที่ร้อนระอุอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะสำหรับแฮชแท็กที่มีว่าแบนลูกหนังแล้วก็แฮชแท็กศีตลาเนี่ยนะครับก็คือหลายคนไม่พอใจนะฮะเพราะว่ามีคนเอาไปเปรียบเทียบและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นล่าสุดก็คือสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับของลิซ่าเป็นอย่างมากเมื่อมี account Twitter รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปของลูกหนังโดยทางคลิปด้านซ้ายเนี่ยมีชื่อของช่องนะฮะ เป็นทางด้านของช่องของลูกหนังนั่นแหละแล้วก็บอกว่าระบุกล่าวบอกว่าเธอมีคุณวุฒิสูงกว่าลิซ่า
อ่า
เพราะเธอเนี่ยมาจากอักษรจุฬา
แล้วไงอ่ะ
ไม่อันนี้เขาไปเปรียบเทียบ
เข้าใจแล้วไงอ่ะ
ทางนี้มีแฟนก็ต่างว่ามีแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะบอกว่าเอาอยู่ดีๆก็เรียกรถทัวร์ซะงั้นเดี๋ยวจะไม่เจอแค่ทัวร์ไทยนะ
อืม
ลุงสนธิเนี่ยเจอแม้แต่ทัวร์จีนเนี่ยโดนมาแล้วนะลุงสนธิเนี่ยโดนมาแล้วแล้วก็ทัวร์นานาชาติก็โดนประเมินนะฮะเขาเรียกว่าพลังบลิงรอบโลกเนี่ยน้อยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่าเขาควรอยู่เฉยๆนะเขาไม่ควรพูดนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการที่ไปก้าวก่ายสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเอง
อืม
บางคนบอกหยุดจับจ้วงลิซ่าเดี๋ยวนี้นะบางคนบอกวิธีเปลี่ยนวิกฤต
ไม่ควรเปรียบเทียบค่ะเพราะว่ามันคนละเรื่องกันค่ะ
บางคนบอกว่าเนี่ยวิธีเปลี่ยนแบบนี้เป็นวิกฤตให้เป็นความชิบหายอยู่เงียบๆดีกว่าเยอะนะฮะ
มันไม่ได้ควรเปรียบเทียบเพราะลิซ่าเขาเลยคำว่าเดบิวต์ไปแล้วลิซ่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ
นะคะเขาดังแล้ว เขาเคย cast งานในประเทศไทยนะ แล้วค่ายค่ายหนึ่งไม่เอาเขา
ครับ อ๋ออันนี้รู้แล้วว่าช่องไหนเมื่อสักครู่นี้เหลือบไปเห็นพอดี
เออ
อันนี้แต่ก็ไม่อยากอ่านเนาะ
ไม่ต้องอ่าน
นี่ไงแม่
อ๋อ
แล้วเขาก็มาพูดว่าขออนุญาตไม่อ่านนะคุณผู้ชมนะฮะบอกว่าเธอมีคุณวุฒิสูงกว่าลิซ่าเพราะเธอมาจากสอนจุฬานี่ไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ ดิฉันเคยแจ้งความจับคนจบอักษรจุฬาด้วยค่ะ
อืม
<laughs> ดิฉันเคยค่ะ
อืม
พูดไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม
<laughs> ทำร้ายคนในที่ที่ดิฉันทำงานค่ะ
อืม
ทุบตีคนที่ดิฉันทำงานเนี่ยค่ะ ดิฉันไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะคะ
อืม
ฉันแจ้งความจับเลยค่ะ
อืม
ไม่เกี่ยวค่ะ
อืม
อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยค่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พี่ว่ามันคนละเรื่อง
อืม
มันคนละเรื่อง ลิซ่านี่สมัยก่อนนี่เขาเคยมา cast งานก่อนที่จะไปเกาหลีเนี่ยเขาไป cast งานที่ค่ายเทปค่ายหนึ่งนะ
อืม
แล้วค่ายนั้นไม่เอา
อืม อืม
ไม่เอา แล้วสุดท้ายเนี่ยลิซ่าไปเกาหลี
อืม
ลิซ่าดัง
อืม
ระเบิดโลก
อืม จะได้เลย
เสียดายไหม
จะได้
ลิซ่าเป็นคนที่ขายความสามารถนะคะเป็นคนขายความสามารถ
อืม ครับ
ขายความ create ขายความสามารถ
อืม
แล้วก็ตอนนี้น้องเขาเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของเอเชียแล้วก็ของระดับโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าเป็นเปรียบกันไม่ได้
อืม ระดับโลกไปแล้ว ครับ อืม
นะคะ แต่เข้าใจน้องอีกคนนึงนะน้องผู้หญิงนะคะได้ข่าวว่าปิดหนีไปแล้วนี่
ปิดแล้ว
ปิดแล้วนะคะ มันก็คือ ผลของการกระทำในอดีต
อืม
ผลของการกระทำในอดีตซึ่งมันจะส่งผลไปในปัจจุบันและก็อนาคต
อืม
อีกยาวนาน
ครับ
อีกยาวนาน
นั่นแหละครับ ตอนแรกก็คือเราอ่านไปแล้วก็เหลือไปดูช่องไง
เขาบอกเขาเล็งเรื่องลูกคนนี้ด้วยนะ
ใครครับ อ๋อเหรอ
นี่ก็หายเลยเห็นไหมลูกอ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็
อืม
นี่ก็หายไปเลย ลูกอ่ะ
นี่แต่ก็ดังอยู่พักหนึ่งเนาะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
พอเขาขุดภาพออกมาก็คือจบ
อืม ก็ไม่กล้ามีอะไรต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะซวย
ใช่ค่ะ
เออนะครับ
เพราะว่าคนนี้
เออ
นิสัยเขาเป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้เจอมากับตัวแล้วไงที่เคยเล่าให้แม่ฟังไงจำได้ไหมล่ะ
ใช่
ก็เจอมากับตัวเลยนะครับก็เชื่อแล้วแหละว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
มากลับมาที่ช่อง3ดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ
ก็พี่เขาอะ
เอายังต่ออ่ะก็ไปนู่นก่อน
พี่เขาไปทำพฤติกรรมอย่างเงี้ย
อ่า
พี่ของพี่ เนี่ย
เออ
กับนี่ สมัยก่อนเขาทำงานที่นี่
อืม อืม เออเออเออ
ไปทำใส่ลูกค้ารายใหญ่
เออ
เขาบอกว่าไม่ถึงชั่วโมงโดนไล่ออก
เหรอ
เออ
อืม
แบบเขาแต่งตัวธรรมดามาแต่หารู้ไหมว่าเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ไงก็ฉันได้บอกว่ามหาเศรษฐีบางทีเขาไม่ได้แต่งหวือหวาพาวิเลียนไง
อืม อืม อืม
มหาเศรษฐีที่เขาเป็นซื้อของเขาแต่งธรรมดา
อืม
บางคนเขาแต่งเกงขาสั้น
ร้อยล้านพันล้านเนาะรวยอ่ะ
เขาซื้อทีเท่าไหร่อ่ะ
เออ
จะต้องไปจัดดูให้เขาดูที่บ้านอ่ะ
เป็นอย่างนั้น
แล้วยีนี่ไม่รู้ไง
อ่า
เนี่ยไม่รู้พอไม่รู้เสร็จปั๊บก็
อืม
ไปพูดจาไม่ดีใส่เขาแล้วก็ใช้สายตา
อืม
เขาก็เลยไปบอกเจ้านายใหญ่ไล่ออกเลย
อื ม เก็ตละ
ค่ะ
นะฮะอ่ะจบแล้วนะ
จบแล้วค่ะ
จบมาช่อง 3 ดีกว่านะฮะเราไปดูนี่ดีกว่าครับพระเอกเลือดใหม่ช่อง 3 สานฝันตัวเองมายืนในจุดที่เคยมาว่าอยากจะเป็นเหมือนกันแต่ผลสุดท้ายทำความฝันตัวเองสำเร็จแล้วสำหรับกลัฟนะฮะก็คือหนุ่มกลัฟของเราพระเอกเลือดใหม่ช่อง
ค่ะ
3 เซ็นสัญญาเข้าสังกัดเป็นนักแสดงช่อง 3 ประเดิมลงละครเรื่องมัดหัวใจยายซุปตา
อ๋อ อ
มิวกลัฟไงแม่จำได้ใช่ไหม
๋อจำได้ลูกคนนี้หล่อ
กับ เรื่องนี้นะฮะมัดหัวใจยายซุปตาเล่นคู่กับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณครับฝีมือการจัดของผู้จัดมือคมอย่างพี่ไก่วรายุทธนั่นเองครับบอกว่าดีใจมากเลยนะฮะเพราะว่าเราก็เห็นพี่ๆมาตั้งแต่เด็กๆติดตามช่อง 3 มาตั้งแต่เด็กๆด้วยก็ได้เห็นพี่ๆพระเอกหลายรุ่นแล้วตอนนี้มีโอกาสยืนตรงนี้เองก็ถือว่าดีใจมากๆเราถามว่าเคยแสดงซีรีส์มาแล้วเงี้ยพอมาเล่นละครแบบว่าช่อง 3 ช่องใหญ่แล้วมาเล่นเทียบกับนางเอกของคุณเจนนี่เนี่ยนะฮะรู้สึกอย่างไรเหมือนนับหนึ่งใหม่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าใช่นะฮะครับบอกว่าเพราะว่าซีรีส์กับละครนะค่อนข้างจะแตกต่างกันทั้งเรื่องความลึกของบทเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยความเข้มข้นมันต่างกันมากก็ต้องทำการบ้านเยอะเป็นพิเศษเลยแล้วก็เราก็ต้องถามว่ากดดันหรือเปล่าแล้วแบบนี้นะหนุ่มกก็บอกว่ากดดันนะกดดันมากด้วยบทอะไรต่างๆด้วยที่นางเอกเป็นพี่เจนนี่อีกนะยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่เลยก็ค่อนข้างมีความกดดันนิดนึงพยายามทำให้เต็มที่แล้วกันกับละครเรื่องนี้แล้วก็กลัฟก็ดีใจมากๆเอาจริงๆก็คือพี่ๆแล้วก็แฟนคลับเนี่ยน่ารักทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support เราตลอดเลยนะฮะพอก้าวเข้ามาอยู่ช่อง 3 แล้วเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีงานอื่นๆแต่ว่าหนุ่มกลัฟบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าตอนนี้มีละครเรื่องนี้ก่อนนะต้อง ทำให้เต็มที่กับเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
ส่วนงานอีเวนต์ข้างนอกก็ช่วงโควิดเนาะเข้าใจกันอยู่ว่าตอนนี้ก็ซาซาไปก็เริ่มกลับมาแล้วนะอย่างไงก็ได้เห็นผลงานเอาใจช่วยกับเรื่องนี้แล้วกันนะฮะเล่นคู่กับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะฮะมัดหัวใจใหญ่ซุปตาฝีมือ
ค่ะ อ๋อ
ของผู้จัดมือคมอย่างพี่ไก่วรายุทธนั่นเองครับ
ค่ะนะคะเอาหมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะเสริมสร้างภูมิเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะเสริมสร้างภูมินะคะต้านไวรัสนะฮะ
ครับ
และก็ใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะวิตามินซีสูงมากบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอนะคะสารสกัดดูดซึมได้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ1กระปุกปกติราคา290 บาทครับแต่วันนี้คุณซื้อ5กระปุกราคาพิเศษโปรสบายกระเป๋าเหลือ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะฮะ 0957184624 นะครับหรือที่ LINE แอดโค้ชสุขภาพดีสแกน QR Code นี่มุมขวาตรงนี้นะฮะไปพูดคุยได้กับกระชายขาวตรา
ค่ะ
BG นะครับ
อ่ะนะครับพักกันสักครู่หนึงก่อนค่ะ